สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ CiniM_Anime เรายังอยู่กับ WandaVision ใน EP ที่ 7 บอกเลยว่าตอนนี้ดูเดือดไม่แพ้ตอนที่แล้วแน่นอนครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดมาที่วานด้านอนอยู่บนเตียง และกำลังนึกถึงเรื่องราวของเมื่อวาน ทอมมี่และบิลลี่วิ่งเข้ามาปลุกเธอ ก่อนที่จะบอกว่า เครื่องเล่นเกมของพวกเขานั้นมันเริ่มผิดเพี้ยน และบิลลี่ยังบอกอีกว่าผมได้ยินเสียงของผู้คนอยู่ในหัวของผม หลังจากนั้นวานด้าก็เห็นว่าสิ่งของรอบตัวของเธอมันเริ่มไม่ปกติแล้ว ตัดมาที่เฮเวิร์ดหลังจากที่เขาต้องสูญเสียลูกน้องไปจำนวนมาก จากการที่วานด้าได้ขยายอาณาเขต เขาวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง เขาบอกกับลูกทีมว่าให้เตรียมพร้อมทุกอย่าง เราจะเริ่มปล่อยมันวันนี้ ส่วนวิชั่นที่ฟื้นขึ้นมาและเขาพบว่าหน่วยของสวอตที่อยู่ใน The Hex ถูกแปลงให้เป็นคณะละครสัตว์ วิชั่นมองเห็นเลวิส เขาพยายามจะคุยกับเธอ แต่ดูเหมือนว่าการที่เธอได้เข้ามาใน The Hex ทำให้เลวิสได้ถูกล้างสมองด้วยเช่นกัน บิลลี่ก็ถามวานด้าว่าจะออกไปตามหาพ่อหรือเปล่า วานด้าตอบกลับว่าถ้าพ่อเขาไม่อยากอยู่ เราจะทำอะไรได้ และบิลลี่ก็ถามเกี่ยวกับคำพูดของเปโตรที่เขาได้พูดว่าวิชั่นคงไม่ตายซ้ำกันเป็นครั้งที่สอง วานด้าบอกว่าเขาไม่ใช่ลุงของลูก และวานด้าก็ได้นิ่งไป เหมือนว่าเธอจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ของเมื่อวาน ต่อจากนั้นเองก็เป็นแอสเนตที่เข้ามา บอกเด็กๆว่าให้แม่พักผ่อน เธอจึงพาทอมมี่และบิลลี่ไปเล่นที่บ้านของเธอ หลังจากที่เด็กๆได้ออกไป วานด้าก็สัมผัสได้ว่าสิ่งของรอบตัวของเธอ มันเริ่มมีอาการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เหมือนกับว่าทุกอย่างมันกำลังจะรวนไปหมด โมนิก้าและเจมส์เป็นอีกสองคนที่หนีออกมาทันก่อนที่ The Hex จะขยายตัว เจมส์ได้รับข้อความจากเลวิสทำให้เขาทั้งสองได้รู้ความจริงที่ว่าเฮเวิร์ดมีแผนการที่จะทำให้วิชั่นกลับมามีชีวิตเพื่อใช้เป็นอาวุธ พวกเขาจึงต้องรีบเข้าไปเพื่อบอกให้วานด้ารู้ถึงเรื่องนี้ หลังจากที่พวกเขาได้เดินทางมาถึง โมนิก้าก็ได้พบกับอุปกรณ์ ที่เธอได้ขอให้สร้างมันขึ้น เพื่อใช้มันเข้าไปใน The Hex นั่นเองครับ ตัดมาที่วิชั่นพยายามจะคุยกับเลวิสก่อนที่เขาจะตัดสินใจใช้พลังกับเธอ เพื่อให้เธอหลุดจากการควบคุมของ The Hex ทั้งสองขึ้นไปบนรถเพื่อจะคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ตัดมาที่วานด้า พลังของเธอดูเหมือนจะยิ่งแปรปรวนขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ บิลลี่อยู่ที่บ้านของแอสเนตเขารู้สึกว่าเขาชอบที่นี่ เพราะที่นี่เขาไม่ต้องได้ยินเสียงต่างๆ เหมือนตอนที่อยู่บ้านของตัวเอง เขาหันไปหาแอสเนตและบอกว่าข้างในใจของคุณช่างเงียบมากๆเลย โมนิก้าสวมชุดก่อนที่จะกลับ Space Rover เพื่อเจาะสนามพลังเข้าไปใน The Hex แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลและ The Hex ก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงสภาพรถคันนี้ เจมส์เรียกให้โมนิก้าออกมาจากตรงนั้น หลังจากที่เธอออกมาเจ้า Space Rover ก็ได้ถูกสนามพลังดีดกระเด็นไป โมนิก้าหันไปหาเจมส์ก่อนที่จะบอกว่าฉันสามารถเข้าไปได้ โมนิก้าได้วิ่งฝ่าสนามพลังเข้าไป และในระหว่างนั้นเองร่างกายและจิตวิญญาณของเธอเหมือนกำลังจะโดนดึงออกเป็นเสี่ยงๆแต่ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นและเซลล์ของเธอที่กำลังจะถูกเปลี่ยนตามที่เลวิสบอก อยู่ๆดวงตาของเธอก็เป็นสีฟ้า และก็สามารถผ่านสนามพลังของ The Hex โดยที่ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงหรือควบคุมเหมือนครั้งที่ผ่านมา เลวิสกำลังเล่าเรื่องถึงเหตุการณ์ที่ทำให้วิชั่นได้เสียชีวิตลง หลังจากนั้นวิชั่นก็ได้รู้ว่าตัวเขาเองก็คือ AI ที่มีชื่อว่าจาวิสแต่กายของเขานั้นเกิดขึ้นเพราะอัลตอนกำลังวางแผนล้างบางมนุษย์ เลวิสบอกกับวิชั่นว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงออกจาก The Hex ไม่ได้ แต่ระหว่างที่ฉันนั่งดูสิ่งที่วานด้าสร้างขึ้น ฉันก็สัมผัสได้ว่าความรักของคุณสองคนนั้นมันเป็นเรื่องจริง โมนิก้า วิ่งมาถึงที่บ้านของวานด้า เธอพยายามบอกวานด้าเกี่ยวกับแผนการของเฮเวิร์ดก่อนที่จะถูกวานด้าใช้พลังใส่ และในขณะที่วานด้ากำลังจะทุ่มเธอลงกับพื้น โมนิก้าก็ต้านพลังของวานด้า และท้าให้วานด้าให้ผลักเธอออกไปเหมือนที่เคยทำ แต่วานด้าก็ชะงักลง โมนิก้าบอกวานด้าว่า อย่าให้เฮเวิร์ดปั่นหัวเธอจนเธอกลายเป็นตัวร้าย และยังบอกอีกว่าตัวเธอเองก็เคยสูญเสียคนที่รักไปเหมือนกัน แต่เธอไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ รวมถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น และถึงถ้าเธอทำได้ เธอก็ไม่เคยคิดที่จะทำมัน เพราะทั้งหมดนั่นมันคือความจริงของเธอ ในระหว่างนั้นแอสเนตก็เข้ามาขัดจังหวะและพาตัวของวานด้าไป วานด้าได้เข้ามาในบ้านของแอสเนต เธอถามหาลูกของเธอ แอสเนตบอกว่าพวกเขาอยู่ในชั้นใต้ดิน หลังจากที่เธอได้ลงมา สภาพห้องใต้ดินก็ดูเหมือนว่าเป็นสถานที่โบราณ และนอกจากนั้นยังมีสมุดที่เหมือนกับตำราเวทมนต์ และแอสเนตก็ได้เปิดเผยตัวตนของเธอว่าที่จริงแล้วเธอมีชื่อว่าอาคาธาฮาสเนตก่อนที่เธอจะใช้พลังทำให้วานด้าเห็นว่าตัวของเธออยู่เบื้องหลังของหลายๆเหตุการณ์ รวมถึงการปรากฏตัวของเปโตรด้วย และ WandaVision ใน EP ที่ 7 ก็ได้จบลง เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราCiniM_Anime ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ